กราบสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องตำบลบ้านกลางที่ฮักและเคารพทุกท่าน วันนี้เสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางได้มาส่งกระจายเสียง ในเจ้าวันศุกร์ ที่สิบหก เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ตรงกับออกสิบสองค่ำเดือนสิบเอ็ดเหนือนะเจ้า วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอู้จากันทั้งจากของเทศบาลตำบลบ้านกลางและข่าวสารจากหน่วยงานราชการอื่นกันเหมือนเช่นเคยนะเจ้า สำหรับข่าวแรกในวันนี้เป็นข่าวจากกองการศึกษา ได้จัดโครงการกีฬาสากลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะเจ้า โดยจะเป็นการแข่งขันกีฬา ฟุตบอลประชาชน สิบเอ็ด คน จัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคม ที่ศูนย์กีฬาและนันทนาการจามเทวีของเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า ซึ่งก็จะเป็นการแข่งขันฟุตบอลประชาชน สิบเอ็ด คน และการแข่งขันฟุตบอลเชื่อมความสัมพันธ์หน่วยงานในพื้นที่ตำบลบ้านกลางและจังหวัดลำพูนนะเจ้า ซึ่งในช่วงมาเจ้าจะเริ่มแข่งขันในเวลาประมาณ เก้าโมงนะเจ้า เวลาประมาณ เก้าโมงจะเป็นการพบกันระหว่างทีม บี เค Academy พบกับทีมลำพูนคาวบอย Academy ในเวลาประมาณ สิบโมงเกิ่งจะเป็นการพบกันระหว่างทีม วี ไอ พี บ้านกลาง พบกับทีมอัยการจังหวัดลำพูน A และในเวลาประมาณบ่ายโมงนะเจ้า ทีมอัยการจังหวัดลำพูน B พบกับ ทีมตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน และในเวลาประมาณบ่ายสองเกิ่งนะเจ้า เวลาบ่ายสองเกิ่งก็จะเป็นการพบกันระหว่างทีมประชาชนตำบลบ้านกลางเขตหนึ่งพบกับทีมประชาชนตำบลบ้านกลางเขตสองนะเจ้า หลังจากจบการแข่งขันก็จะมีพิธีมอบถ้วยรางวัลและกล่าวปิดการแข่งขันโดยท่านนายกสอนอินแก้วนายกเทศมนตรีตำบลบ้านกลางนะเจ้า ก็เป็นการแข่งขันฟุตบอลประชาชน สิบเอ็ด คน และการแข่งขันฟุตบอลเชื่อมความสัมพันธ์หน่วยงานในพื้นที่และจังหวัดลำพูนนะเจ้า จัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณสนามกีฬาและนันทนาการจามเทวีของเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า มาฟังข่าวจากหน่วยงานราชการอื่นกันพ่องนะเจ้าก็เป็น ข่าวสรุปผล สองพันห้าร้อยเจ็ด เสียงจากพี่น้องชาวลำพูนนะเจ้า ทั้งหมดจากทั้งหมด หกพันหกร้อยแปดสิบสอง เสียง ลงคะแนนโหวต คือขนมปาดนะเจ้าเป็นเมนูอาหารถิ่นของจังหวัดลำพูน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะเจ้า ที่ห้องประชุมอนันตยศชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดลำพูนนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนก็ได้มีการมอบหมายให้นายโยธินประสงค์ความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการคัดเลือก เมนูอาหารถิ่นของจังหวัดลำพูนในโครงการส่งเสริมและก็พัฒนายกระดับอาหารถิ่นสู่มรดกทางวัฒนธรรมอัตลักษณ์ความเป็นไทยรสชาติที่หายไป The Lost Taste โดยมีคณะกรรมการเข้าร่วมหลายคนด้วยกันนะเจ้า ซึ่งในที่ประชุมก็ได้มีการแจ้งผลโหวต สุดยอดเมนูอาหารถิ่นของลำพูนเฮานะเจ้าตีได้มีการเปิดให้โหวตตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมาในเก้าเมนูอาหารด้วยกันนะเจ้าทั้งประเภทคาวแล้วก็หวาน อ่าอาทิเช่นเมี่ยงโบราณขนมลิ้นหมากะละแมลำไย ไก่แดงทาชมพูหลามป๋าข้าวแต่น้ำแตงโมข้าวแคบ อ๊อกป่าลำไยและขนมปาดนะเจ้าซึ่งก็ ถือว่ามีผู้ตีสนใจ ร่วมโหวตทั้งหมด หกพันหกร้อยแปดสิบสอง คะแนนด้วยกันนะเจ้าซึ่งขนมปาด ได้รับการโหวตสูงสุดนะเจ้าขนมปาดได้รับการโหวตสูงสุดอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเจ็ด คะแนนเสียงด้วยกันซึ่งที่ประชุมก็ได้มีการรับรองผลการโหวตแล้วก็เตรียมส่งรายชื่อเมนูรวมจนถึงข้อมูลแล้วก็สื่อที่พร้อมที่จะเผยแพร่ คือกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมภายในวันที่สิบหกนี้นะเจ้าเพื่อจะได้ดำเนินการอ่าแจ้งเป็นเมนูอาหารถิ่นของจังหวัดลำพูนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อไปนะเจ้า มาฟังข่าวจากแจมฟ้าช้อปปิ้งมอลล์กันพ่องนะเจ้าจัดกิจกรรมแจมฟ้าวิ่งม่วนๆจวนกันทำบุญ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็ได้มีการเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมานะเจ้า ซึ่งก็ได้มีการเปิดรับสมัครลงทะเบียนผ่านทาง อ่าเว็บไซต์ ไทยรันนะเจ้าท่านสามารถเข้าไปเสิร์ชดูได้เว็บไซต์ไทยรันซึ่งจะมีการกำหนดจัดขึ้น ในวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ห้านาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณศูนย์การค้าแจมฟ้าช้อปปิ้งมอลล์จังหวัดลำพูนนะเจ้าซึ่งรายได้ทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่ายมอบให้กับโรงพยาบาลลำพูนเพื่อนำไปจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วก็การช่วยเหลือผู้ป่วยต่อไปนะเจ้าซึ่ง ท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แจมฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ลำพูนแจมฟ้าวิ่งม่วนจวนกันทำบุญแจมฟ้า Run for Charity นะเจ้า มาฟังแหมข่าวหนึ่งกันพ่องนะเจ้าเป็นการจัดโครงการธรรมสัญจรเพื่อความปรองดองสมานฉันท์ตามแนวโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะเจ้าเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสองพรรษานะเจ้าที่ผ่านมาก็ได้มีการอ่าจัดโครงการ ในแต่ละวัดในพื้นที่ตำบลบ้านกลางของเราไปพองแล้วนะเจ้าซึ่งในวันที่สิบเก้าสิงหาคมนะเจ้าก็จะเป็นการจัดโครงการธรรมสัญจรตี วัดขี้เหล็ก หมู่ที่สามนะเจ้าและในวันที่สิบกันยายน ก็เป็นการจัดขึ้นตีวัดข้องคำนะเจ้าเริ่มในเวลาประมาณหกโมงแลงเป็นต้นไปนะเจ้าก็ถือว่าเป็นความร่วมมือกันระหว่างคณะสงฆ์ตำบลบ้านกลาง ร่วมกับหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลบ้านกลางเทศบาลตำบลบ้านกลางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบ้านกลางรวมจนถึงคณะศรัทธาประชาชนตำบลบ้านกลางเฮานะเจ้า มาร่วมโครงการธรรมสัญจรเพื่อความปรองดองสมานฉันท์กันได้นะเจ้าซึ่งก็เหลือแหมสองอาทิตย์นะเจ้าก็คือในวันที่สิบเก้าสิงหาคมจัดขึ้นที่วัดขี้เหล็ก แล้วก็วันที่สิบกันยายนนะเจ้าวันที่สิบกันยายนจัดขึ้นที่วัดข้องคำเริ่มตั้งแต่เวลาหกโมงแลงเป็นต้นไปนะเจ้า ก่อนที่จะลากันไปก็มีสาระน่าฮู้นะเจ้าเกี่ยวกับการใช้งานทิชชู่เปียกนะเจ้าทิชชู่เปียก ย่อยสลายยากใช้เวลาเกือบร้อยปีนะเจ้า อ่าเราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันทิชชู่เปียกก็ถือว่าเป็นอ่าผลิตภัณฑ์ที่หมู่เฮานำมาใช้งานนะเจ้าซึ่งทิชชู่เปียก บ่ได้ย่อยสลายง่ายเหมือนทิชชู่ธรรมดาทั่วไปนะเจ้าเนื่องจากว่าส่วนใหญ่ทำมาจากเส้นใยพลาสติกประเภทโพลีเอสเตอร์ หรือโพลีโพรพิลีนนะเจ้าซึ่งเมื่อผสมกับเส้นใยธรรมชาติ ซึ่งเส้นใยธรรมชาติเส้นใยพลาสติกพวกนี้จะต้องใช้เวลา กว่าหนึ่งร้อยปีในการย่อยสลายบ่ต่างอะหยังกับถุงพลาสติกทั่วไปนะเจ้าแถมยังบ่สามารถนำมาใช้ซ้ำได้แหมแล้วก็ รีไซเคิล บ่ได้นะเจ้าปลายทางก็คือการฝังกลบเท่านั้น จากข้อมูลของสถาบัน East West จากประเทศอังกฤษนะเจ้าก็ได้มีการตรวจสอบดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมการปนเปื้อนของสารพิษ ได้ออกมาให้ข้อมูลตีทำให้วงการสิ่งแวดล้อมต้องหันมาตระหนักแล้วก็ใส่ใจนะเจ้าในเรื่องของทิชชู่เปียก อย่างจริงจังนะเจ้าหนึ่งซึ่งมาเฮาค้นพบว่าทิชชู่เปียกกว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็นขยะในท่อระบายน้ำโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ นั่นแสดงถึงความเข้าใจผิด คิดว่าใจได้เหมือนกระดาษทิชชู่ทั่วไปนั่นเองนะเจ้า ทำไมทิชชู่เปียกถึงเป็นปัญหา ในเรื่องของอุดตันท่อน้ำทิ้ง เมื่อทิ้งทิชชู่เปียกลงในชักโครกนะเจ้า เส้นใยพลาสติกจะบ่สลายตัว แล้วก็อาจจะไปอุดตันท่อน้ำทิ้ง ทำให้เกิดปัญหาตวยมาได้นะเจ้า รวมจนถึงการสร้างขยะ ทิชชู่เปียกตีใจแล้ว อ่า ใจแล้วทิ้งนะเจ้าก็จะกลายเป็นขยะตีใจเวลาย่อยสลายเมินนะเจ้าสร้างภาระต่อสิ่งแวดล้อม อ่า ในเรื่องของสัตว์เป็นอันตรายต่อสัตว์ เพราะว่าสัตว์น้ำอาจจะกินเข้าไปโดยเข้าใจผิดว่าเป็นอาหาร แล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้นะเจ้าดังนั้น การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะเจ้า หากหลีกเลี่ยงการใช้ทิชชู่เปียกที่ทำจากพลาสติกได้ ท่านก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดปัญหาขยะแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืนต่อไปนั่นเองนะเจ้า เจ้าสำหรับวันนี้เวลาเสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้หมดลงแล้ว ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟัง วันนี้ข้าเจ้านางสาวพิมพิสาทาเศร้าผู้ประกาศ